สวัสดีครับผมธารัชรับดูลายมือผารหัสพันธุกรรมก็พบกับทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมจะมาทำนายดวงชะตาของคนเกิดราศีเมถุนในเดือนพฤศจิกายน พ.ศ. 2568 เริ่มจับไพ่เลยนะครับ ไพ่ใบนี้คือ Page of Pentacles เป็นไพ่เด็ก ที่ รูปงาม แล้วก็ ถือเหรียญ แล้วก็เหรียญที่เขาถือเนี่ยเขาประคองเอาไว้อย่างระมัดระวัง อยู่ในทุ่งหญ้า ที่เขียวขจีอุดมสมบูรณ์ ดูแล้วก็รู้สึกดี ท้องฟ้าสีทองผ่องอำไพ ไพ่ใบนี้เราพูดถึงพื้นดวง แล้วก็ดวงจรในช่วงนี้อันนี้จะไม่พูดมากนะก็เราก็พูดกันเลยเพราะว่าเราก็ดูกันทุกคลิปอยู่แล้วว่าผมทำนายยังไงพื้นดวงกับดวงจรส่วนไพ่ใบที่2พูดถึงอดีตที่ผ่านมาคร่าวๆของราศีเมถุนไพ่ใบที่3พูดถึงอนาคตพูดถึงปัจจุบันของราศีเมถุนว่าช่วงนี้มันเป็นยังไงดวง ตุลาพฤศจิกาส่วนไพ่ใบที่4พูดถึงอนาคตที่ถัดจากเดือนตุลาพฤศจิกาไปนะครับผมก็เริ่มทำนายเลย ส่วนไพ่ใบนี้มันเป็นอย่างไร ไพ่ใบนี้คือเด็กที่ดี ดียังไงก็ดีอยู่แล้วเพราะว่าไพ่ใบนี้คือเด็กที่ช่วยพ่อแม่ทำมาหากินตั้งแต่เด็กซะส่วนมาก และเป็นเด็กที่ค่อนข้างที่จะแบบ หาเงินเก่ง ถ้าไม่ได้ช่วยพ่อแม่ทำมาหากินก็เป็นอภิชาติบุตร อภิชาติบุตรยังไงก็คือเหนือกว่าพ่อแม่แล้วกัน เลยบอกว่าแบบสมมุติว่าไปต่างประเทศต่างแดนอะไรยังไงเก่งอยู่แล้วอ่ะ เพราะมันหาเงินได้ทุกกระบาททุกสตังค์มันก็เก่งอ่ะใช่ปะล่ะก็หาเงินเก่งอ่ะบางทีอาจจะเก่งกว่าพ่อแม่ด้วยซ้ำนี่คือพื้นดวงนะหาเงินเก่งไม่พอนะผมจะบอกว่ายังเป็นคนที่รู้จักต่อยอดเงินเห็นไหมว่าเด็กคนนี้ไม่มองอะไรเลยที่ดินผืนนี้ ก็มีอยู่แล้วเหมือนกับเขามีอยู่แล้วก็คือทรัพย์สมบัติของพ่อแม่เก่าหรือบางคนไม่ได้มีทรัพย์สมบัติของพ่อแม่ก็อาจจะหาเองก็ได้ แต่ถามว่าส่วนมากมันมักจะมีทรัพย์สมบัติเก่านะสิส่วนมากนะไม่ใช่ทุกคนนะ แล้วอย่างหนึ่งคือถามว่าทำไมถึงมีเพราะถ้าเกิดไม่มีมันก็ต่อยอดไม่ได้บางคนมันมีอยู่แล้วอาจจะมีเล็กน้อยมีอะไรก็แล้วแต่เห็นไหมมักจะเป็นที่นาหรือเป็นที่ดินเพราะว่าส่วนใหญ่คนไทยต่างจังหวัดก็มักจะมีที่ดิน เห็นไหมก็เลยอันนี้สมมุตินะ ก็เลยบอกว่าเห็นไหมเป็นที่ดินที่ถูกไถคลาดและอุดมสมบูรณ์สวยงามบางคนผมอันนี้ไม่ได้ด่านะคือบางคนเนี่ยไม่เข้าใจมีที่ดินเป็นสิ่งที่ดีแต่พอเวลาที่ถึงเวลาก็ขายที่ดิน อย่าไปซื้ออะไรที่ไม่พูดดีกว่านะ ถึงบอกว่า ไอ้ผมพูดตรงๆนะใครมีที่ดินเก็บไว้เถอะ นะครับผมพูดแล้วนะผมพูดแค่นี้นะ เลยบอกว่าเห็นไหมมีที่ดินนะผมใช้คำว่าเน้นอย่างหนึ่งว่าที่ดินนะที่มีคุณค่าเก็บไว้เถอะ เลยเห็นไหมผมพูดตามใจของผมแค่นี้พอนะเลยบอกว่าเห็นไหมที่ดินที่ถูกไถคลาดแล้วก็เป็นเงินเป็นทองผมเลยบอกว่าราศีเมถุนหาเงินเก่งมีความสามารถสูง เลยบอกว่าบางทีถ้าคุณมีที่ดินสมมุติถ้าคุณมีที่ดินอาจจะเอาที่ดินไปผันเป็นเงินเป็นทองได้มากกว่า เดิมสมมติพ่อแม่สมมุตินะ แต่มันก็ไม่ได้สมมุติอะไรมากมายหรอกถ้าพ่อแม่คุณเป็นชาวนาแล้วลูกไปเรียนกรุงเทพสมมุตินี้ แหมไม่อยากพูดเลยลูกคุณไปเรียนกรุงเทพแล้วเก่งมีความสามารถขึ้นมาทำ พวกแบบโซเชียลเน็ตเวิร์กเป็นกลับไปพัฒนา ที่ต่างจังหวัดให้มันมากขึ้นกว่าเดิมหรือบางคนไปเรียนเกษตรในที่นี้คือเกษตรยุคใหม่ต่อไป อนาคตถ้าเด็กรุ่นใหม่ไม่เหมือนเด็กรุ่นเก่าก็คือได้มีการพัฒนาอะไรต่างๆ ต่อไปเกษตร ไม่เหมือนยุคก่อนที่ต้องมานั่งปลูกตากดงตากแดดทำห้องหับเลยเป็นห้องแบบ เขาเรียกว่าสร้างแบบ ผมพูดตรงๆนะว่าต่อไปจะไม่มีมันนั่งเลี้ยงหมูเลี้ยงอะไรแล้วเป็นเนื้อที่ สังเคราะห์ในห้องทดลอง พืชอะไรก็จะไม่ต้องมานั่งอันนี้ผมพูดความลับแค่นี้พอ ท่านเลยบอกว่า ใครที่มีความรู้แบบราศีเมถุนราศีเมถุนทำไมผมถึงพูดอย่างนี้เพราะราศีเมถุนล้ำหน้ากว่าชาวบ้านเสมอ ถ้าเป็นเด็กก็จะมีไอเดียที่แตกต่างจากผู้ใหญ่ อันนี้แค่คร่าวๆที่ผมจะบอกเป็นน้ำจิ้มนะเลยบอกว่าไอเดียที่แตกต่างจากผู้ใหญ่คือถ้าสมมุติมีอินเทอร์เน็ตในสมัยก่อนไม่ต้องสมมุติหรอกก็พูดเรื่องจริงเลยอินเทอร์เน็ตในสมัยก่อน เป็นเรื่องใหม่ ว่าใครๆก็ไม่รู้จักอินเทอร์เน็ตแต่ราศีเมถุนจะรู้ก่อน อย่างเช่นว่าทันสมัยเอามา ใช้ก่อนคนอื่นที่ยังล้าหลังอยู่เลยแต่ว่าอะไรที่มาใหม่ถามว่าราศีเมถุนมันไม่ปล่อยผ่านนะใช้คำนี้เลยบอกว่าบางทีมี ผมไม่พูดชื่อด้วยนะอะไรที่เดี๋ยวผมใช้คำนี้ว่าอะไรที่มันมาใหม่ๆราศีเมถุนจะเข้าไป เล่นก่อนเขาเสมอ เลยบอกว่าบางทีเทคโนโลยีใหม่ๆเขาจะมาก่อนพวกสมัยก่อนที่มาเห็นหน้ากันแบบมือถืออะไรอย่างเงี้ย เขาเรียกว่าอะไรนะอะไรที่มันเห็นหน้ากันนะเปิดกล้องอะไรเงี้ย ราศีเมถุนอาจจะมีความคิดที่แบบว่าต่อไปมันต้องมีสิ่งนี้เกิดขึ้นและส่วนมากก็จะมักจะเป็นราศีเมถุนคิดก่อนด้วย ราศีเมถุนจึงเป็นราศีที่เทคโนโลยีมาก่อนคนอื่นอันดับต้นๆ เลยได้ไพ่เด็กถือเหรียญ และถามว่า มักจะร่ำรวย มักจะมีโชคในเรื่องของ เซนส์ในเรื่องของแบบ อะไรที่เห็นอะไรล่วงหน้าก่อนคนอื่นที่ผมพูดว่าพอคุณเห็นล่วงหน้าคนอื่นถามว่ามันสำคัญไหมมันสำคัญโคตรเลยนะ เพราะว่าถ้าคุณเห็นล่วงหน้าก่อนคนอื่น ถ้าคุณไปทำ นั่นแหละคุณจะร่ำรวย ผมจะบอกยกตัวอย่างคนคนหนึ่งที่ เป็นราศีเมถุนแล้ว ประสบความสำเร็จในชีวิตอย่างมากแต่ถ้าผมพูดเนี่ยอ้องอ๋อเลย ก็คืออีลอน มัสก์ พูดแล้วนะ นี่ผมพูดถึงแนวเทรนอนาคตด้วยและอย่างหนึ่งคือจะบอกว่าราศีเมถุนเนี่ยมีเสน่ห์ มีเสน่ห์คืออะไรก็คือหัวกระไดบ้านไม่แห้งหัวกระไดบ้านไม่แห้งหรอกเพราะว่าราศีเมถุนเป็นคนที่ มีเสน่ห์แพรวพราว ถึงต่อให้หน้าตาไม่สวยไม่หล่อแต่มักจะสวยหล่อนะผมใช้คำนี้หุ่นเพรียวหรือบางคนมีพุงแต่ก็มีพุงแค่เล็กๆน้อยๆแบบเหมือนกับว่าตัวลีนตัวรีบ หรืออาจจะมีกล้ามหน่อยๆแต่อาจจะมีพุงเล็กน้อย พุงเล็กน้อยนี่คือพอประดับพองามไม่ใช่แบบเคละอะไรงานนะนี่คือลักษณะของราศีเมถุน ดูดีมี อะไรนะมีภาษีนะและอย่างหนึ่งคือนี่คือพื้นดวงราศีเมถุนน้ำจิ้มที่ผมบอกเก็บของดีเอาไว้แล้วผมบอกนิดนึง ถ้าใครอยากจะรู้มากกว่านี้หรืออยากจะรู้หนทางในการดำเนินชีวิตนั่นดวงส่วนตัวนะครับ ส่วนอีกอย่างหนึ่งที่ผมจะพูดก็คือดวงจรในช่วงนี้ว่าราศีเมถุนเป็นอย่างไร ราศีเมถุนผมพูดตรงๆนะว่าช่วงนี้จับอะไรเป็นเงินเป็นทอง ได้โชคจากเด็กถ้าคุณเป็นเด็กคุณจับอะไรเป็นเงินเป็นทองได้แน่ช่วงนี้ถามว่าเศรษฐกิจไม่ดี ขายอะไรก็ไม่ได้ถ้าเป็นของที่ผมไม่ได้ ด่าคนรุ่นเก่านะแต่ตอนนี้อะไรที่มันตกยุคอะไรที่มันเป็น SME ที่มันแบบล้าหลัง ขายไม่ได้ขายไม่ออก พูดตรงๆตอนนี้หลายคนประสบปัญหาคนที่เคยรู้จักกับผมหรือจะเป็นลูกค้าผมก็เยอะนะ แย่ค่อนข้างเยอะ เลยบอกว่าถ้าทำอะไรสมัยใหม่ ทำอะไรที่เป็น เทคโนโลยีที่มันใช้ได้นะ ต้องใช้ได้ด้วยนะที่มันเข้ากับยุคสมัย ยังไงเงินเขาจะเข้ามาตลอด เลยบอกว่าราศีเมถุนมันไม่ได้ทำแบบว่าราศีเมถุนทุกคนจะเป็นแบบนี้แต่ราศีเมถุนส่วนใหญ่ที่ทำเทคโนโลยีอย่างที่ผมบอกเช่นอาจจะเป็น YouTube ที่ใช้ได้ช่องที่มัน work จริงๆแล้วก็ ผมพูดตรงๆนะพวก อาจจะเป็น ทำอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับ ไม่ใช่โซเชียลสิ เขาเรียกว่าที่มันแบบเป็นเทคโนโลยีอะไรที่มันแบบว่า AI อ่ะหรือจะเป็นคนที่แบบว่าทำอะไรที่มันแบบว่า ธุรกิจอ่ะใช้คำว่าธุรกิจแล้วกันที่มัน ต้องมีโซเชียลหรือพวกเกี่ยวข้องกับ AI มาช่วย พวกนี้จะทำได้ลงหรือธุรกิจอะไรบางอย่างที่ราศีเมถุนทำคืออะไรอะไรก็ตามที่มัน อินเทรนแต่ว่ายังคงความเก๋าไว้อยู่ รอดและราศีเมถุนก็ทำแบบนี้ด้วยแต่ถ้าใครที่ยังเป็นส่วนน้อยที่ยังไม่ได้ทำก็คือเวลาราศีเมถุนก็จริงแต่มีลักษณะของความโบราณ โบราณในที่นี้หมายถึงยังมีหัวคิดแบบอะไรอย่างนั้นนะผมพูดประมาณนี้นะไม่รอด ก็คือไม่ได้อยู่ในคอนเซ็ปต์ของไพ่ใบนี้ นั่นจึงบอกว่าราศีเมถุนมีข้ออย่างหนึ่งคือต้องกล้าคิดกล้าเปลี่ยนแปลงแล้วจะเหมือนกับไพ่ใบนี้นะครับผม เปลี่ยนแปลงผมจะบอกอย่างหนึ่งเดี๋ยวคนจะเข้าใจผิด คือเปลี่ยนแปลงในที่นี้คือกล้าที่จะเปลี่ยนแต่ไม่ใช่เปลี่ยนแบบถลำเข้าไปถ้าสมมติว่าบางคนบอกอุ้ยต้องลาออกจากงานไปเริ่มต้นธุรกิจใหม่เลย ไม่ดี จบ เพราะถ้าเกิดคุณพลาดขึ้นมาแล้วใครจะรับผิดชอบเลยบอกว่าเฮ้ยมันต้องมีการแบ่งรับแบ่งสู้เช่นสมมติคุณเปลี่ยนงานสมมติว่าคุณลาออกจากงานไปเริ่มต้นธุรกิจใหม่มันจะต้องมีการแบบยังอยู่ในบริษัทเดิมอยู่แต่ว่าอาจจะไปเริ่มเรียบเคียงทำ แต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าออกไป 100% หมายถึงว่าคุณต้องมั่นใจก่อนว่าเฮ้ยมันชัวร์แล้วนะเนี่ยผมพูดประมาณนี้แหละ ส่วนไพ่วันนี้คืออดีตที่ผ่านมาเป็นไง ไพ่นี้คือการตัดสินใจ ผมจะบอกว่า คุณมีเรื่องให้ตัดสินใจอ่ะ บางคนราศีเมถุนนี่อาจจะมีอะไรบางอย่างที่ เขาเรียกว่า คิดไม่ออกคิดไม่ได้แล้วต้องตัดสินใจลงดาบถ้าคุณลงดาบได้เมื่อไหร่ก็แสดงว่าผ่านในที่นี้อาจจะ ก็ผ่านก็คือผ่านน่ะผมไม่รู้จะใช้คำไหนให้มันสลัดสลวยก็คือลงดาบฟัน ลงดาบฟันหมายถึงว่าตัดสินใจไง มีเรื่องให้ตัดสินใจแต่เดี๋ยวยังไงมันก็จะตัดสินใจได้เองแหละแล้วไปในทางดี นะครับผมที่ผ่านมานะที่ผ่านมาแล้วเราดูไพ่ใบปัจจุบันกันแต่ผมจะบอกว่าไพ่นี้คือบางคนมีคดีความนะสำหรับราศีเมถุน คดีความแต่ถ้ามีคดีความก็ผ่านดิ ราศีเมถุนผมจะบอกว่าทำไมผมถึงพูดเทคโนโลยีการ ทำอะไรใหม่ๆการคิดแบบแหวกแนวเพราะว่าราศีเมถุนเก่ง เลยบอกว่าไพ่ใบนี้อาทีน่าเป็นไพ่คนเก่งเป็นไพ่ของการคิดเป็นคนมีไอเดียและมีศิลปะสูง ไอเดียคอนเทนต์ศิลปะพวกนี้จะเหมาะกับราศีเมถุนมากเพราะเป็นคนเก่งไง เลยบอกว่าบางทีเก่งไม่สู้เฮงบางคนจะถามแบบนี้ เฮงมันส่วนหนึ่ง เก่งมันก็ต้องจำเป็นนะครับผมจะบอกว่าบางทีแล้วคุณจะทำยังไงถึงร่ำรวยเหรอ ร่ำรวยมันอยู่วาสนานะ แต่ถามว่ามันก็ต้องมีความเก่งส่วนหนึ่งความเฮงส่วนหนึ่งไม่ใช่ว่าคุณเฮงอย่างเดียว ผมจะบอกอย่างหนึ่งนะนี่ไม่ได้อะไรนะคือจะบอกว่าถ้าคุณเฮง เฮงแล้วถ้าถึงเวลาที่สมมติปีชงอ่ะคุณจะเฮงยังไงอ่ะ คุณก็ต้องมีอะไรกระสุนที่คุณสะสมมาไว้บ้าง อันนี้ผมพูดคร่าวๆนะ กระสุนที่คุณสะสมมาคืออะไรผมแถมให้อย่างหนึ่งนะกระสุนที่คุณสะสมมาเช่นถ้าคุณเป็นคนที่แบบไม่เคยสะสมเงินไว้เลย ไม่เคยสะสมอะไรไว้เลยแล้วเวลาถึงเวลาที่คุณสะดุด ทำไงอ่ะ ผมพูดแล้วนะ แล้วเรามาพูดถึงว่าไพ่ใบนี้มันอยู่เหนือใบนี้มันหมายความว่าอะไร ก็คือช่วงของเดือนเนี้ยเดือนตุลาพฤศจิกางานเข้ามาทะลักแต่ไพ่ใบนี้มันหมายถึงเทคโนโลยีได้ด้วย เทคโนโลยีอย่างที่ผมพูดไปตอนแรกเลยว่าเทคโนโลยีอะไรทันสมัยหรือสิ่งที่เป็นแอป รวมถึงพวกอะไรบางอย่างที่เกิดการเปลี่ยนแปลงแบบ บูมบูม ผมไม่รู้จะเรียกคำไหนนะคือถ้ามันเกิดการเปลี่ยนแปลงด้านเทคโนโลยีเกิดขึ้นหรือบางอย่างที่ทำให้คุณต้องกระโดด ออกจากเตียงก็คือเลิกฝันได้แล้วจากการที่อยู่ในยุคสมัยเก่าๆผมพูดแบบนี้คือผมพูดแรงนะก็คือต้องกระโดดออกมาถามว่าราศีเมถุนหลายคนก็กระโดดออกมาแล้วแหละเพราะเป็นราศีที่ไม่คือเขาเรียกว่าไม่อยู่กับนี่ไม่อยู่นิ่งกับที่ตลอดอย่างเช่นสมมติว่า ถ้ามีอะไรบางอย่างที่ คุณคิดว่ามันมั่นคงปลอดภัยอ่ะ และซึ่งไม่เกิดขึ้นกับราศีเมถุนที่ชอบเปลี่ยนแปลงด้วยผมเลยยกตัวอย่างอีลอน มัสก์ เขาเปลี่ยนแปลงตลอดเขาคิดถึงวงจรการเปลี่ยนแปลงไซเคิลของสิ่งนู้นสิ่งนี้ตลอดเลยบอกว่าการที่มีไม้เท้าพุ่งเข้ามาคือมาจากฟ้าคือสัญญาณอินเทอร์เน็ตผมเปรียบเทียบอย่างนี้คือเรื่องเกี่ยวดาวเทียมคมนาคม มันจะเป็นยุคแบบนี้แล้วนะแต่ก่อนสายไฟเต็มประเทศไทยเลยพาดไปพาดมา พาดไปพาดมานี่คุณคงเคยเห็นนะไปดูเสาไฟฟ้าแล้วก็มีสายไฟพาดไปพาดมา อย่างนั้นรกครับอย่างนั้นไม่ดีแต่ว่าพอเวลาที่มันเป็นยุคใหม่ต่อไปพวก ไอ้ลวดทองแดงผมไม่กล้าพูดนะเดี๋ยวจะไปโดนใครอีกไอ้ลวดทองแดงที่แบบว่าเฮ้ยต้องใช้ลวดทองแดง ลวดแบบว่าอะไรนะสายไฟฟ้าที่พันกันทั่วประเทศไทยเลยอ่ะ ต่อไปจะไม่ใช้แล้วนะอาจจะไม่ใช้แล้วนะผมไม่กล้าพูด 100% ต่อไปยิงดาวเทียมมาโอ้โหแบบได้เลยสัญญาณแบบไร้สายไร้อะไร มันผมพูดประมาณนี้นะเลยบอกว่าไพ่ใบนี้ก็คือความล้ำหน้าอะไรบางอย่างที่คาดเดาไม่ได้จะเข้ามา บางอย่างอาจจะทันสมัยมากหรือว่าบางอย่างอาจจะโบราณมากและกลับมาประยุกต์ใหม่นะครับผม ไพ่ใบนี้คือ บางอย่างคุณต้องเชื่อ นี่คืออนาคตที่ถัดจากตุลาพฤศจิกายนนะอนาคตบางอย่างคุณต้องเชื่อจะบอกว่าบางอย่างมีพลังงานบางอย่างที่มันไม่ดี ที่ผมกล่าวว่าเด็กรุ่นใหม่ ความคิดใหม่ๆ ทิ้งความคิดเก่าๆมันใช้ได้กับทุกอย่างไหมไม่ใช่ แม้แต่เด็กรุ่นใหม่ ก็ยังคงมีเด็กรุ่นใหม่ที่ไม่ประสบความสำเร็จผมไม่ได้บอกเชียร์เด็กรุ่นใหม่ทุกคนนะ แล้วก็แบบว่าเฮ้ยอะไรยังไงให้ต่อต้านอะไรอย่างนี้ไม่ได้พูดนะ เด็กรุ่นใหม่ที่ความคิดไม่ดีก็มี เลยบอกว่าแยกให้ออก ความคิดอย่างเงี้ยสมมติว่าเด็กรุ่นใหม่ที่ไม่เอาพ่อแม่เลย อะไรด่าอะไรผมไม่พูดนะนั่นคือไม่ดี แต่เขาเด็กรุ่นใหม่คือ พัฒนา ให้มันดีขึ้นกว่าเดิม แล้วก็เอาสิ่งที่มันดูเหมือนไม่เข้าท่าเปลี่ยนให้ดี อันนั้นคือใช่แต่ที่ไพ่นี้คือบางอย่างนะอย่าดื้อ บางอย่างที่เห็นว่าดีก็เอาใช้ แล้วก็ที่ไม่ดีก็เขี่ยทิ้งไปเปลี่ยนให้ดีกว่าเดิมนั่นคือรับได้ ไพ่นี้คือเห็นไหมบางอย่างเนี่ยมันก้าวไปข้างหน้าแต่ว่าบางอย่างมันผมใช้คำนี้ว่าบางอย่างมันก็ไม่ดีอ่ะ เลยบอกว่าบางทีไพ่ใบนี้คือเปลี่ยนแปลง แล้วบางทีมันจะมีพวกมารน่ะ ที่แฝง ผมพูดภาพรวมของราศีเมถุนนะบางอย่างมันมีพลังงาน ที่ไม่ดีเข้ามา นี่เป็นเรื่องของสิ่งที่มันลมเพลมพัดด้วยบางอย่างต้องการการเปลี่ยนแปลงแต่มันจะมีสิ่งที่ไม่ดีเข้ามา หาราศีเมถุน อย่างเช่นคุณอาจจะมีไอเดียไอ้เรื่องนี้เป็นเรื่องของสิ่งที่มันมองไม่เห็นด้วยเรื่องแปลกๆเรื่องอะไรเกิดขึ้น ผมไม่กล้ายกตัวอย่างไอ้เกี่ยวกับสถาบัน ไม่พูดนะ คือจะบอกว่ามันมีสิ่งที่มันไม่ดี อะไรพวกนี้เข้ามาซึ่งถามว่ามันเกี่ยวข้องกับ เรื่องรุ่นใหม่อะไรพวกนี้ด้วยนะแต่ว่ามันจะมีทั้งสิ่งที่ดีและสิ่งที่ไม่ดีกลุ่มหนึ่งดีกลุ่มหนึ่งไม่ดี นะครับผมใช้คำนี้ถ้าคุณสามารถจับ สิ่งที่ดีได้ ก็จะดี สิ่งที่ไม่ดีก็เขี่ยทิ้งไปนะครับผม ทำไมผมถึงพูดว่ามันเป็นภาพรวมของราศีเมถุน ไอการทำนายนี้ไม่ใช่การทำนายเฉพาะคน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 เป็นคนคนไปนะแต่เป็นการทำนายภาพรวมราศีเมถุนมันอยู่ที่เรือนอะไรมันคือเรือนเทคโนโลยีเรือนสารสนเทศส่วนราศีพฤษภ มันคือรวมเรือนของพวก การเงินการธนาคารหรือเรื่องของ การคลังของประเทศส่วนราศีเมษ มันคืออะไรมันคือเรือนนี้มันคือเรือนความมั่นคง เรือนพวกกลาโหมกองทัพมันคือแบบนี้เลยบอกว่าถ้าทำนายเปิดเผยเรือนแต่ละเรือนของราศีราศีราศีมันจะหมายถึงแบบนี้ ส่วนราศีเมถุนเราก็บอกไปแล้วว่าเรือนอะไรเพราะฉะนั้นจึงบอกว่าถ้าเรือนอะไรมันไม่ดีเช่นราศีเมถุนมันเจอสิ่งที่ไม่ดีแสดงว่าประเทศก็จะเจอแบบนั้น ในด้านของแบบนั้นแบบนั้นเลยบอกว่าพอมันขึ้นไปนี้เป็นไงให้ระวัง พวกรุ่นใหม่ที่มันไม่ดีนั่นเอง แต่ไม่ใช่แบบว่าคนรุ่นใหม่จะไม่ดีทั้งหมด วันนี้พูดถึงพื้นดวงของประเทศด้วยนะครับผม แต่การเปลี่ยนแปลงจะมาถึงสำหรับประเทศที่เกี่ยวข้องกับการคมนาคมหรืออะไรต่างๆ วันนี้พูดพื้นดวงประเทศด้วยนะครับผม นะครับจบไปแล้วใครต้องการดูลายมือไพ่ยิปซีกับผมติดต่อทักไลน์ดีมาได้ที่ไลน์ดี tharush256 ใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube ด้านล่างใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube ด้านล่างนะครับผม จะเป็น Line OA ใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube ด้านล่าง นะครับ สองช่องทางไลน์ดี tharush256 กับ Line OA ใคร Line OA เป็นช่องทางหลักไอ้ Line OA เป็นช่องทางสำรอง เป็นช่องทางธุรกิจตัว Line tharush256 เป็นช่องทางหลักเป็น ใครอยาก add friend ก็มา เป็น เพื่อนกันในไลน์ tharush256 นะ ดูลายมือให้ซิงโอเฮงผมเปิด speakerphone ดู สดๆผ่านทางโทรไลน์เต็มที่ผ่านทางโทรไลน์โทร call กันนะครับผมทั้ง Line OA ทั้งไลน์ tharush256 จะใช้ช่องทางไหนมาก็ได้แต่ว่าถ้าเป็นไลน์ add friend มาก็เป็นเพื่อนกันถ้าไลน์ tharush256 มาก็จะเป็นช่องทางธุรกิจ ก็ประมาณนี้นะครับผมแต่ผมจะรับไลน์ OA ซะมากกว่าเพราะว่ามันรับได้ไม่จำกัดไงถ้าไลน์ tharush256 ก็เป็นเพื่อนกันแต่ผมจะคัดเลือกคนหน่อยนึงนะส่วนใครที่งานมาที่สำนักงานก็มาได้ลายมือที่ซิงโอเฮงตัวเลขชุดใหญ่ไฟกระพริบเต็มที่สำนักงานชุดใหญ่ไฟกระพริบนะครับผมก็เต็มที่เลยที่สำนักงานแบบเห็นตัวเป็นคุยกันจับมือกันนะครับผม ส่วนมีวิธีหนึ่งคือที่สำนักงานลายมือพี่ซีจะกดเรียนชั่วโมงครึ่งก็แบบ ธรรมดาสองแบบ VIP กับธรรมดานะครับผมใครว่าคลิปนี้ดีคลิปนี้มีประโยชน์กดถูกใจกดแชร์กด subscribe กดติดตามวันนี้ให้หาข้อขอไลค์ไม่เป็นไรก็สวัสดีครับ